I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าภายในเพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้น แต่ว่าจาเรลคอนซาพัฒนาฝีเท้าของตัวเอง โดยณตอนนี้กลายเป็นกำลังหลักกำลังสำคัญภายในทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลที่กำลังคั่วกันอยู่สี่แชมป์สี่รายการ โดยจาเรลคอนซานะครับครั้งหนึ่งเคยถูกปล่อยยืมตัวในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ให้กับบริสตอลโรเวอร์ภายใต้การคุมทีมของโจอี้บาร์ตั้น ซึ่งในช่วงเวลาที่เขาอยู่ที่นั่น เพียงแค่สัญญายืมตัวแค่หกเดือน แต่จาเรลคอนซาลงเล่นไปทั้งหมด สิบหก เกม ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง สิบห้า เกม และเป็นตัวสำรองหนึ่งเกม ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าโจอี้บาร์ตั้นเป็นโค้ชให้กับบริสตอลซิตี้ในการคุมทัพที่เป็นจาเรลคอนซาเป็นลูกน้อง โดยสไตล์การเล่นของโจอี้บาร์ตั้นในขณะที่ยังคงค้าแข้งอยู่นั้นในอดีต เขาเป็นนักเตะจอมห้าว บวกหมดใส่ไม่สนว่าใครจะเป็นใครนักเตะหน้าไหนบวกตลอด แล้วคาเรลคอนซ่านะครับก็เลยได้ซึมซับวิธีการเล่นแบบนี้ ถึงว่าแล้วครับบวกหมดไม่สนว่าลูกใครนะฮะไม่กลัวเจ็บด้วยสำหรับกองหลังจาเรลคอนซ่า แม้ว่าไปยืมตัวเล่นให้กับบริสตอลซิตี้จำนวนหกเดือนแต่ผลงานของจาเรลคอนซ่านะครับก็เป็นที่ถูกพูดถึงและก็ถูกชื่นชมเป็นอย่างมากในการยืมตัวในครั้งนั้น นั่นแหละครับเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญต่ออนาคตของจาเรลคอนซ่าเพราะนักเตะหลังจากนั้นก็ได้ถูกดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลแบบเต็มตัวในช่วงปรีซีซั่นในทันทีนะครับและได้กลายเป็นตัวหลักของทีมชุดใหญ่ของทีมลิเวอร์พูลสำหรับฤดูกาลนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในการคั่วสี่แชมป์อยู่ณตอนนี้ซึ่งท่านผู้ชมครับจุดเด่นของคอนซ่าแน่นอนมันคือความสงบนิ่งเกินอายุเทคนิคการเข้าสกัดที่แม่นยำตัวใหญ่แต่ไม่ช้าค่อนข้างเร็วอ่านเกมได้ขาดแล้วก็อ่านจังหวะบอลได้ดีดูเหมือนว่าการพัฒนาของเขานะครับมันจะยิ่งมากขึ้นไปอีกเพราะว่าเขาอยู่กับในมือของเจอร์เก้นคล็อปและลงเล่นเคียงข้างเจอมาติปและโกนาเต้พร้อมด้วยเวอร์กิลฟันได ทั้งหมดนี้สามคนที่กล่าวมาจะเป็นผู้สอนเขาเอง ในวัยเพียงแค่ยี่สิบปีนะครับโอ้โหยังมีอะไรต้องปรับปรุงอีกเยอะและเขามีทุกอย่างที่จะพัฒนาไปเป็นกองหลังที่ดีที่สุดในโลกได้เลยนะฮะนั่นก็เหลือเพียงแค่ประสบการณ์คือสิ่งที่เขาต้องสะสมเอาไว้ด้วยตัวของเขาเอง นี่คือคนต่อไปที่จะเป็นตัวแทนของเวอร์กิลฟันไดในอนาคตท่านผู้ชมว่ายังไงกันล่ะครับ แม้จะจบสกอร์ไม่คมแต่ยังมีประโยชน์กับทีม หลังจากที่ดาร์วินนูนเญซนะครับก็ยังคงมีปัญหาในเรื่องการจบสกอร์อยู่เช่นเคย และก็ล่าสุดเจ้าตัวก็เพิ่งยิงให้กับลิเวอร์พูลได้ แต่ก็ยังน้อยจนเกินไป แต่ล่าสุดนะครับนักกูรูนักวิเคราะห์นะครับนั่นก็คือนีล เมลเลอร์ซึ่งเป็นอดีตกองหน้าของสโมสรลิเวอร์พูลที่ผันตัวเองมาเป็นกูรูสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลทางช่องสกายสปอร์ตสื่อชื่อดัง และก็ทางด้านของ แอล เอฟ ซี ที วี Report ซึ่งก็เป็นกูรูก็ได้ออกมาวิเคราะห์วิจารณ์ดาร์วินนูนเญซว่าดาร์วินนูนเญซนั้นนะครับแม้ว่าจะยิงได้น้อยนะครับแต่ว่าตัวของนูนเญซนั้นมีบทบาทในการที่ช่วยให้ทีมลิเวอร์พูลนะครับทำให้มีโอกาสการเข้าทำมากขึ้น โดยได้ยกตัวอย่างมานะครับอยู่สองจังหวะ โดยครั้งนี้นีล เมลเลอร์ได้หยิบยกเอาสถิติที่น่าสนใจของดาร์วินนูนเญซมาพูดในรายการ แอล เอฟ ซี ที วี Show ในการเปรียบเทียบกับการเล่นของกองหน้าหงแดง ระหว่างกองหน้าตัวเป้ากับปีกซ้าย และอย่างที่เห็นนูนเญซทำได้ดีเยี่ยมในตำแหน่งปีกซ้ายมากๆ จากจุดสัมผัสบอลของเขาในเกมล่าสุดพบกับอาร์เซนอลจังหวะกระชากลากเลื้อยนะครับ ทางด้านซ้ายแล้วตัดเข้าในแล้วก็ยิงด้วยเท้าขวา นั่นเป็นภาพจำที่ทำให้ดาร์วินนูนเญซ เรียกได้ว่ามีโอกาสส่งยิงปืนใหญ่อาร์เซนอลประมาณ สองถึงสาม ครั้งเลย นี่แหละครับจากภาพเห็นได้ชัดเจนว่าการเล่นปีกซ้ายเป็นตำแหน่งที่เขาถนัด ส่วนภาพอีกภาพหนึ่งนะครับเป็นภาพในครึ่งแรกที่นูนเญซเล่นเป็นหน้าเป้า ซึ่งก็เห็นได้ชัดเจนนะครับว่าเขาเล่นหน้าเป้านั้นก็มีประโยชน์ต่อทีมในการวิ่งเพรสซิ่งและที่สำคัญนะครับเขาดูมีความเป็นอันตรายอย่างมาก โดยจะเห็นได้จากภาพนะครับเขาวิ่งไปทั่วสนามเลยแหละครับทางด้านแนวรุกของลิเวอร์พูลเพื่อที่จะไล่บีบเพรสซิ่งให้กับทีมนะฮะ ตอนนี้เชื่อว่านะครับเจอร์เก้นคล็อปนะฮะกำลังค้นพบแนวทางแท็กติกการเล่นให้กับดาร์วินนูนเญซอย่างแน่นอนนะครับถึงแม้ว่ายิงได้น้อยแต่ยังมีประโยชน์กับทีมมากๆนะครับ อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์เราแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจของเราในเกมบุกชนะอาร์เซนอล เราแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจของเราคือการประเมินของอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์หลังจากลิเวอร์พูลเอาชนะอาร์เซนอลตีตั๋วผ่านเข้ารอบต่อไปรอบที่สี่ของศึก เอฟ เอ คัพกองกลางทีมชาติอาร์เจนตินากล่าวหลังจบเกมในชัยชนะ สองศูนย์ ว่าเรามีความสุขมากเพราะว่าเราเล่นกับทีมที่ดีมากเล่นด้วยความยากมากแต่ในท้ายที่สุดเราก็เก็บชัยชนะและนั่นคือเรื่องที่สำคัญที่สุดเรามีความสุขมากเพราะอย่างที่ผมพูดมันเป็นเกมที่ยากและพวกเราอาจจะดีกว่าในครึ่งแรกและมีโอกาสหลายครั้งแต่ในครึ่งหลังเราตั้งรับกันได้ดีมากเราแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจของเรา อเล็กซิส แม็กลิสเตอร์กล่าวต่อไปว่าในครึ่งแรกเราไม่รู้ว่าพวกเขาจะเล่นแบบตัวต่อตัวทั่วสนาม แต่ในครึ่งหลังเราเรียนรู้เราเล่นบอล rebound บ้าง แล้วเราก็วางมันให้ดาร์วินนูเญซและลูโซสอดไปทางด้านหลัง และนั่นเป็นเรื่องที่สำคัญมาก พวกเขาทำได้ดีมากในการช่วยเหลือทีมเล่นเกมรุกและทำประตู ลิเวอร์พูลลงเล่นเกมนี้โดยขาดตัวหลักหลายคนที่บาดเจ็บติดภารกิจทีมชาติ รวมถึงเวอร์กิล ฟานไดค์กัปตันทีมที่ป่วย แต่แม็กอลิสเตอร์เชื่อมั่นในคุณภาพของทีมที่เปล่งประกายในลอนดอนเหนือ เรารู้ว่าพวกเขาสำคัญกับเราแค่ไหนเวอร์กิล ฟานไดค์เอนโดและโมซาลาห์ แม็กอลิสเตอร์กล่าว แต่เราพูดถึงเสมอว่านักเตะที่อยู่ข้างหลังต้องก้าวออกมา และทำงานของพวกเขาจาเรลคอนซาเล่นได้อย่างมหัศจรรย์ในเกมนี้ ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่เราต้องพยายามที่จะปรับปรุงในทุกๆเกม เพราะแน่นอนว่าเราจะคิดถึงพวกเขาแม็กอลิสเตอร์ยังคงยกย่องเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ที่เป็นกัปตันทีมแทนเวอร์กิล ฟานไดค์ที่ป่วย และโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม โดยเป็นคนเปิดบอลให้กับทีมได้ประตูแรกก่อนหมดเวลา สิบ นาที เรารู้ถึงคุณภาพของเทรนต์และลูกตั้งเตะของเขา และจากจังหวะ open play เขาก็มีเท้าขวาที่มหัศจรรย์ แม็กอลิสเตอร์กล่าว แสดงให้เห็นถึงในทุกๆเกม ซึ่งผมมีความสุขกับเขามาก น่าพอใจกับนักเตะอายุน้อยๆ อย่างคอนเนอร์บาสลีย์และบ๊อบบี้คลาร์กเช่นกันที่ลงมาในเกมในช่วงเวลาที่ยากลำบาก ผมมีความสุขจริงๆกับพวกเขา เพราะว่าเขาคู่ควรกับมัน นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นของวันที่ เก้า มกราคม
ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ